ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงรายนะคะ ภายในงานนะคะก็จะมีการแสดงวัฒนธรรมค่ะ วัฒนธรรมชนเผ่านะคะ ถ้าใครชอบงานวัฒนธรรมชนเผ่า ก็มาโซนนี้กันเลยค่ะ เรียกกันว่าข่วงวัฒนธรรมนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็ยังพามาดูการปักผ้าของชาวเมียนอีกนะคะ เพราะว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลย การปักผ้าจากด้านหลังนะคะ แต่ว่าลวดลายมาปรากฏทางด้านหน้า มหัศจรรย์จริงๆ ผ้าที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นผ้าใยกัญชงนะคะ แล้วก็อันนี้เขากำลังปักให้กับเด็กผู้ชายนะคะ ปักให้กับหลานชายเขาอยู่นะคะ ก็จะเป็นลายนี้ค่ะ ถ้าเป็นของผู้หญิงเขาบอกว่าก็จะปักเยอะกว่านี้อีก อันนี้ของผู้ชายก็จะปักน้อยๆหน่อย เรามานั่งดูเขาปักนะคะ เพลินมากๆเลยค่ะ นั่งดูไปเรื่อยๆนะคะ เพลิดเพลินนะคะ ผ้าที่เราเห็นเขาปักอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าใยกัญชงค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีราคาสูงมากๆเลย
เม็ดหนึ่ง300กว่านะ350แพงมากเลยอะ
อืม
คล้ายๆเหมือนผ้าฝ้ายเลยผ้าฝ้ายก็แพงเหมือนกัน
อันนี้ลายเดียวกับตรงนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอีกลาย
คนละลายกัน
นี่อีกลายหนึ่ง
อันนี้
กางเกงนี่ไม่มี ลายนี้ไม่มี
แล้วนี่เป็นลายดั้งเดิมไหมลาย
ลายเก่า
โบราณ
ลายโบราณมากๆเลยนี่
เหรอ
วันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ